เรียนห้องครูผา วันนี้วันที่ 17 เดือนมิถุนายน 2564 วันนี้ครูผาจะมา แนะนำรอบๆอาคารอนุบาลของเราว่ามีอะไรบ้าง คุณครูนั่งอยู่ใต้ต้นมะพร้าว หลังอาคารอนุบาลซึ่งมีของเล่น ข้างแล้วก็มีสวน สวนก็มีสวนมะนาวเป็นพืชเศรษฐกิจพอเพียง แล้วก็มี ต้นชมพู่ เป็นสวนยอมมีผีเสื้อ นี่คือธรรมชาติรอบตัวเรา ทีนี้วันนี้ครูจะมาให้นักเรียนดูใบงานของครูวันนี้ ใบงานใบที่4นะคะ ให้นักเรียนอ่านคำ แล้วก็ล้อมรอบภาพที่แตกต่างกัน นักเรียนเห็นไหมคะ นักเรียนและผู้ปกครองช่วยหยิบใบงานแผ่นที่4มาด้วยนะคะ ทีนี้คุณครูจะให้นักเรียนดู อันนี้คือเด็กผู้ชาย การแต่งตัวของเด็กผู้ชายจะใส่กางเกงเป็นหลักเวลามาโรงเรียน แล้วก็จะไว้ผมสั้น ส่วนเด็กผู้หญิงมาโรงเรียนจะใส่กระโปรงเป็นหลัก แล้วก็ไว้ผมยาว แต่ วันที่เรามีพละจะแต่งตัวเหมือนกันคือใส่กางเกงและเสื้อแขนเสื้อสีส้มของโรงเรียนนะคะ ทีนี้นักเรียนมาดูใบงานอันที่1ภาพ ไทยประเทศไทย อันที่2บรูไน อันที่3สิงคโปร์นักเรียนคิดว่า3คนนี้คนไหนที่ไม่เหมือนกันก็วงกลมภาพที่ไม่เหมือนกัน อันที่2ใบงานใบที่2มีลาว มาเลเซีย กัมพูชา นักเรียนดูว่า3คนนี้คนไหนที่ไม่เหมือนที่ไม่เหมือนจากเพื่อนอ่ะ เอาดูอันที่3อันที่3ข้อที่3เป็นฟิลิปปินส์อินโดนีเซีย แล้วก็เมียนมานักเรียนดูนะคะว่าอันไหนไม่เหมือนคุณครูผายกตัวอย่างให้ดู1ข้อ ข้อที่1ไทย บรูไน สิงคโปร์ อันที่ไม่เหมือนคืออันตรงกลางเนี่ย ตรงกลางอันนี้นักเรียนก็วงกลมไปได้ อันนี้คือเด็กผู้หญิงนะคะ วันนี้ครูผาก็จบใบงานใบที่4ค่ะ